ไหนวะ เฮ้ย โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับอยู่กับเกม PB อีกแล้วนะครับผมวันนี้มีน้องคนหนึ่งให้รหัสผมมานะฮะเขาบอกว่าตัวนี้มีของดีนะฮะให้พี่เข้ามาดูนะครับผมนี่ของดีก็คือนี่เลยครับผม Barrett M82 A1 Osmium นะฮะก็ต้องบอกก่อนว่า Barrett ลายนี้ผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับไม่มีโอกาสได้สัมผัสจริงๆสักทีก็ต้องขอขอบคุณน้องเขานะฮะใจดีมากเลยครับที่ให้รหัสพี่มาเล่นนะทุกวันนี้นี่แต่ละคลิปนี่เล่นรหัสไม่เคยซ้ำเลยครับผม <laughs> ไปมันทุก ID โอเคไปอยากเห็นตัวปืนในเกมแล้วเซียนแล้วไปหาห้องยิงกันดีกว่าฮะโอเคเราได้ห้องแล้วนะฮะ อยากเห็นตัวปืนในเกมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม Barrett Osmium นะครับ เขียวอือเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาไงเนี่ย มึงมาไงเนี่ยไอ้สัตว์กำลังรีวิวปืนเลยเจ๊ตกใจ โอ้เกือบโดนเหล่า นี่ฮะ Barrett อะไรวะออสเมียมนะผมอยากเล่นมานานนะ วันนี้ก็ได้ครอบครองในที่สุด ต้องขอบคุณน้องเขานะครับที่ให้ยืมใจดีนะครับน้องเขาใจดีมากให้ยืมไอดีมาเล่นนะครับผม พี่ก็ใฝ่ฝันอยากจะเล่นปืนนี้มานานแสนนานแล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหืออือหือ ไอ้ชาติ มันไม่เหล่าไม่เกรงใจปืนเลยวะ เอเคพี่ต้องขอโทษนะที่ทำให้ ไอดีของน้อง <laughs> ถูกคมมีดแปดเปื้อนนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้ โอ้โหบนฝั่งมึงนี่ไม่มีเลยนะไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นหมดแล้วมั้งเนี่ย มึงก้อนเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะคือที่เมื่อกี้พี่ยิงไม่โดนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าลายปืนนะครับผมมันแสบมันแบบ สีมันแสบตาพี่ยังไม่ค่อยชินนะเมื่อกี้ คือเมื่อกี้พี่ยิงตั้ง3นัดนะครับจริงๆพี่ไม่มีทางพลาดนะคือแบบพี่ยังไม่ชินนะกับสีลายปืนนี้นะครับผม สีมันจ้าซะเหลือเกิน อุ้ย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 ไหนวะ ไอ้เชี่ยรอบนี้แม่งวุดวิดจังวะเนี่ย เปิดมากูโดนเหล่าไม่พอยิงไม่โดนอีก easy easy game หลุดหมด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยใจเย็นโหยิงจนกระสุนหมด ยิงโคตรคุ้ม อุ้ยอุ้ย อันนี้ก็จ้องจะเหล่าผมอย่างเดียวเลยนะมันเป็นโรคอะไรนะฮะ มึงเกรงใจปืนกูด้วย เกรงใจปืนกูด้วยเกรงใจปืนกูด้วย โอเค โอ้โห เมื่อกี้ผมยังไม่ได้แก้แค้นเลยแม่งเอามิดเหล่ากูใช่ อุ้ยโอ้โหเฮ้ย Barrett ลายไฟเหรอ Barrett ลายไฟผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะใครมีก็ สนใจมาให้พี่รีวิวได้นะครับผม ให้ฟันกูวะ เฮ้ยมึงฟันกูโดนได้ไงวะมึงหันหลังให้กูนะเมื่อกี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา หนูขอโทษ ใจเย็นๆคนไทยด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ย คือต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆนะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่า Barrett สีเขียวนี้มันเพิ่มความโหดไปอีก 40% นะครับผม บอกกับผู้ใช้งานที่แบบว่าต้องการเพิ่มระดับสปีดในการเล่นนะครับผม เอเช่โอ้โหยืนตัวนี้ผมยิงได้รัวๆเลยวะ ดีกู3เพชรนะเนี่ย ไอ้น้องยังช้าไปอยู่ เฮ้ย ถ้าไปกูยิงมันไม่โดนวะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้องใจเย็นแป๊บ กระสุนพี่หมด คือได้ผมได้ยินเสียงเท้ามาตั้งไกลนะตั้ง300 เมตรที่แล้วครับก็เลยแบบว่ารู้ว่าต้องมีคนตามหลังผมมาแน่นอนนะอุ้ย เชี่ยยิงกูจากตรงอ้าวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง <laughs> ไอ้เหี้ยเราเมื่อกี้บอกได้ยินเสียงเท้าจะ300 เมตรนะ <laughs> พอใกล้ๆดันไม่ได้ยินเฉย ไอ้เหี้ย คือผมเล่นกลางคืนนะแบบผมมองไม่ ต้องเปิดไฟในห้องนะตอนนี้ผมปิดไฟเล่นอยู่นะ อย่าเหล่าพี่ไม่มีพลาดครั้งที่2แล้ว ไม่เกรงใจปืนกูเลยนะไม่เกรงใจปืนเอ้ย ผมเจอเหยื่อแล้วอ้าว มันไม่อยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยสุดหมดไปหนึ่งไปหนึ่ง เนี่ยกฎของการเป็นมือสไนนะผมเราถ้ายิงพลาดนี่เราต้องรีบเปลี่ยนตำแหน่งนะผม ไม่งั้นจะทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งของเรานะแล้วก็ เก็บเราได้ง่ายๆเลยนะ ตรงเนี้ยกูใครก็ได้มาเถอะ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วครับNo scope เป็นแค่ support ทีมโคตรโหด โอ้เยอะจังฝั่งน้ำเงินเอาวะ <laughs> โอ้โห ไอ้เชี่ยยังกระปั๊ม อุ้ยไอ้อ้วน อุ้ยมึงอุ้ยกูตก โอ้โหเจ็ดแม่วุดวิดจังวะ โอ้โหมาบังกระสุนให้เพื่อน เจ็ดเคผมบอกเลยว่าคิ้วผมโคตรรัวตอนนี้ครับ เอ้ยข้างบนเรามีตัวหนึ่งอ่ะอ้าว เฮ้ย เชี่ย มึงใส่พระอะไรวะเนี่ย ทำให้มือสไนระดับพี่ยิงพลาด ผมเห็นแล้วที่หนึ่งฝั่งมันแล้วอยู่ข้างบนเรานะครับ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เฮ้ยมันมีข้างบนอีกตัวนึงฮะ โอ้โห โหดเกินไป เฮ้ยโดนบาร์ไม่ตาย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮีย มึงใจเย็นอยู่วะ แม่มันไปขึ้นฐานเราเต็มแล้ว ขอคืนพื้นที่ อุ้ยใครยิงกูวะแซด แม่120ต่อ120แล้วเราไม่แพ้ครับผมรอบนี้คือเรามาเหนือกว่าให้เห็นนะ ไอ้อ้วนไอ้ โอ้โหมึงเอาไปละมึงเอากูเอา แม่ เฮ้ยมันตายมาเพื่อน น่าจะตายแล้วนะฮะ เพราะถ้ามันยังไม่ตายนี่ผมนะเอ้ยโอ้โห ไม่เห็นว่าอยู่ข้างล่างกันบึมเลยกูว่าหายไปไหนหมด มาจุกกันอยู่นี้นี่เอง อ่ะอุ้ย โดนได้ไงวะรถเมย์เฮ้ยมันยิงทะลุรถเมย์เหรอวะ อุ้ย นี่บัตรเลือดเขียวนะเนี่ย พ่อมึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ด่านเทียนนี้อยู่นิ่งไม่ได้เลยครับผม โอ้โห มึงยังไงเนี่ยฮะไอ้สัตว์ กูจะโดนมีดนี่หลายรอบเลยแล้วเนี่ย เฮ้ย ออกมาออกมานั่งทำอะไร คือผมเสียวระแวงทุกทางเลยฮะไอ้ข้างหน้ามีกูว่าข้างเด็กข้างหลังก็มาและไอ้นั่นมันไปตายอะไรข้างบนมันนะคลิปนี้ผมบ่นโคตรเยอะเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนบาร์ไม่ตาย ไอ้เชี่ยจะแพ้ไม่ได้ด้วย เออเพื่อน สวย โอ้ยอีกแค่2คิวว่ะ จะ60อยู่แล้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ยเกมรีบจบแล้วเดี๋ยวก่อนเสมอแล้ววันเนี้ย ไอ้เชี่ยกูก็นึกว่าชนะไอ้สัตว์เอ้ยเสมอเฉยเลยงง โอเคก็โอ้โหยิงมันมือเลยครับผม <laughs> ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับยังไงฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะบ๊ายบายครับ
There goes the alarm. There goes the alarm.